จะเป็นยังไงคะถ้าบอกว่าผู้จัดการทีมที่คว้าแชมป์ยุโรปได้มากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเนี่ย คือคนเดียวกับที่เคยล้มเหลวแบบไม่เป็นท่าเลยกับสโมสรยักษ์ใหญ่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่มันเต็มไปด้วยความสุดขั้วของ Unai Emery ค่ะ ผู้จัดการทีมชาวสเปนที่หลายคนก็ยกให้เป็นหนึ่งในสุดยอดนักกลยุทธ์แห่งยุค แต่ในขณะเดียวกันก็มีคำถามตัวโตๆติดตามตัวเขาอยู่ตลอดเวลาเลย
เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าเส้นทางอาชีพของเขาเนี่ยมันเหมือนรถไฟเหาะตีลังกาเลยนะ คือมีทั้งจุดที่แบบพีคสุดๆ แล้วก็มีจุดที่ดิ่งลงเหวเลย ซึ่งมันทำให้เราเห็นภาพชัดมากครับว่า ปรัชญาการทำงานของเขาที่แบบหมกมุ่นกับรายละเอียดแบบสุดขั้วเนี่ย มันเป็นทั้งดาบที่สร้างความสำเร็จ แล้วก็เป็นดาบที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองเหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับว่าเขาใช้มันในสภาพแวดล้อมแบบไหน
แท็กติกแบบเจาะลึก บทความจัดอันดับกุนซือ หรือแม้กระทั่งบทสนทนาในกลุ่มแฟนบอลที่พยายามจะถอดรหัสสไตล์ของเขา ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการตอบคำถามสำคัญข้อเดียวเลยค่ะ ว่าอะไรคือรหัสลับ ที่ทำให้ผู้ชายคนนี้เป็นราชาแห่งทีมรองบอลแต่กลับไปไม่รอดเวลาต้องคุมทีมที่มีแต่ซูเปอร์สตาร์เต็มไปหมด
ครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า ชายคนนี้สร้างทีมอย่าง Sevilla บียาเรอัลแล้วก็ล่าสุดเลยกับ Aston Villa ให้กลายเป็นทีมที่น่ากลัวขึ้นมาได้ยังไง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นก่อนที่เราจะไปลงลึกเรื่องแท็กติกในสนามกัน เรามาเริ่มกันที่รากเหง้าความคิดของเขากันก่อนดีกว่า คือตัวตนของเอเมรี่เนี่ยไม่ได้เพิ่งมาสร้างตอนเป็นโค้ชนะคะ แต่เขาถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่เกิดในสิ่งที่เรียกว่าตระกูลฟุตบอลของแท้เลย เขาเกิดที่แคว้นบาสก์ซึ่งก็ขึ้นชื่อเรื่องคนที่ทำงานหนักมีวินัยสูงมาก
ใช่ครับ ทั้งคุณปู่ คุณพ่อแล้วก็คุณอาของเขาเนี่ยเป็นนักฟุตบอลอาชีพกันหมดเลย แล้วที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ ทั้งปู่และพ่อของเขาเล่นตำแหน่งผู้รักษาประตู ถึงแม้ว่าตัวเอเมรี่เองจะเป็นมิดฟิลด์ก็ตาม มันเหมือนกับว่าเขาได้ซึมซับมุมมองของเกมจากทั้งแนวรุกและแนวรับมาตั้งแต่เด็กเลย
อ๋อ ความผูกพันกับฟุตบอลนี่คือลึกซึ้งมากจริง ๆ นะคะ ได้ยินมาว่าครอบครัวเขาถึงขั้นไปซื้อสโมสรเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ลึกซึ้งมากครับ ถึงขั้นที่ว่าในปี 2021 เนี่ย ตระกูลเอเมรี่เข้าไปซื้อสโมสรเรอัลยูนิโอนซึ่งเป็นทีมที่ปู่กับพ่อของเขาเคยเล่นให้ โดยที่ตัวอุไนเองเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เลย เหมือนกับการสืบทอดมรดกทางจิตวิญญาณของตระกูลเลยครับ
โอ้โห พื้นฐานความคิดแบบนี้มันน่าสนใจมากเลยนะคะ แล้วพอมาอยู่ในสนามจริง ๆ เนี่ย มันสะท้อนออกมาเป็นรูปธรรมเลยใช่ไหมคะ
ชัดเจนเลยครับ หัวใจหลักในปรัชญาของเขาคือ ระบบต้องมาก่อน และความทุ่มเท 110%เขาให้ความสำคัญกับทีมเวิร์กมากกว่าพรสวรรค์ส่วนบุคคลมากๆ
อืม
มีเรื่องเล่าจากอดีตลูกทีมที่ Sevilla ว่าเอเมรี่เป็นนักสร้างแรงกระตุ้นตัวยงเลย เขาจะมีการประชุมทีมที่แบบ ยาวนานมากจนขึ้นชื่อ
ยาวนี่คือยาวขนาดไหนคะ
ยาวจนลูกทีมเก่าเขาเคยเล่าว่า บางทีประชุมกันนานจนแทบจะหลับคาห้องเลยครับ
อ้าว
แต่เขามีวิธีปลุกนะ คือจะเปิดวิดีโอวิเคราะห์แท็กติกที่ละเอียดแบบสุดๆ สลับกับคลิปจากหนังปลุกใจอย่างเรื่อง Gladiator อะไรแบบนั้น เพื่อจุดไฟในตัวนักเตะก่อนลงสนาม คือเขาต้องการให้ทุกคนเชื่อในแผนของเขาแบบสุดหัวใจเลย
เหมือนกับว่าเขาไม่ได้แค่สั่งให้ทำแต่พยายามให้ทุกคนอินไปกับแผนของเขาด้วย ซึ่งนี่น่าจะเป็นกุญแจสำคัญที่อธิบายได้เลยว่าทำไมเขาถึงทำงานได้ดีกับทีมที่นักเตะทุกคนพร้อมจะถวายหัวให้ แต่กลับมีปัญหากับทีมที่มีซูเปอร์สตาร์ที่อาจจะมีอีโก้ของตัวเอง
ถูกต้องเลยครับ เขาไม่ใช่โค้ชสายแบบต้องเล่นสวยงามอย่างเดียวนะ แต่เขาเป็นโค้ชสายเน้นผล คือขอแค่ชนะจะด้วยวิธีไหนก็ได้ เขาจะมองหาจุดอ่อนคู่ต่อสู้แล้วก็ขยี้ตรงนั้นเลย ซึ่งปรัชญาทีมต้องมาก่อนเนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวของเขาเลย
โอเคค่ะ พอเราเข้าใจเบื้องหลังความคิดของเขาแล้วมาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอยกันดีกว่า แท็กติกในสนามหรือที่เรียกกันว่า Emery Ball เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ ที่ Aston Villa เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่เขาใช้ระบบ 4-4-2 หรือ 4-2-3-1 แต่ความน่ากลัวของมันคือความยืดหยุ่นที่เปลี่ยนไปตลอดเวลา
ใช่ครับ ความยืดหยุ่นนี่คือหัวใจเลย แต่ถ้าจะให้แยกเป็นจุดเด่นที่เห็นชัดๆนะครับ เรามาเริ่มจากเกมรับกันก่อน จุดที่ทั้งเสียวแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่สุดของเขาเลยคือ ลายกองหลังที่สูงมาก คือดันแผงหลังไปยืนเกือบครึ่งสนามเลยครับ เป็นกลยุทธ์ที่ใจกล้ามาก
สูงจนน่ากลัวเลยค่ะ จำเกมเปิดฤดูกาลที่วิลล่าแพ้นิวคาสเซิลยับเยินได้เลย ตอนนั้นทุกคนวิจารณ์แผนนี้กันหนักมากว่ามันเสี่ยงเกินไป แต่เขาก็ยังยึดมั่นกับมันนะ
ใช่เลยครับ มันเป็นดาบสองคมที่เอเมรี่ลับมาจนคมกริบ ถ้าทำสำเร็จนะ คู่แข่งจะไม่มีพื้นที่ให้เล่นเลย เหมือนโดนบีบจนหายใจไม่ออก แล้วก็จะติดกับดักล้ำหน้าตลอดเวลา ซึ่งข้อมูลก็ยืนยันนะครับว่าวิลล่าคือทีมที่ทำให้คู่แข่งล้ำหน้ามากที่สุดใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปเลย
โห
แต่ถ้าพลาดแค่นิดเดียวกองหลังวิ่งกลับไม่ทันก็คือหลุดเดี่ยวไปยิงได้เลย มันคือความเสี่ยงที่เขาคำนวณมาอย่างดีแล้วว่าคุ้มค่า
แล้วในเกมรุกล่ะคะ เขาไม่ได้เน้นการครองบอลเยอะๆ เหมือนโค้ชสเปนคนอื่นๆ ใช่ไหมคะ
ไม่เลยครับ เขาไม่ได้เน้นการครองบอลเพื่อครองบอล แต่เป็นการครองบอลอย่างอดทนเพื่อล่อให้คู่แข่งเข้ามาไล่ หรือที่เรียกว่า baiting the press
อ๋อ คือล่อให้เขามาเพรสว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ คือเขาจะให้นักเตะค่อยๆ ต่อบอลกันในแดนตัวเอง ช้าๆ เหมือนจะไม่มีอะไร เพื่อหลอกให้ทีมตรงข้ามวิ่งเข้ามาบีบ พอคู่แข่งวิ่งเข้ามาจนเสียตำแหน่งเท่านั้นแหละครับ เขาก็จะสั่งให้ทีมโจมตีพื้นที่ว่างที่เปิดออกทันทีด้วยการจ่ายบอลที่เร็วและแม่นยำ
มันเหมือนกับการวางกับดักดีๆ นี่เอง แล้วตรงกลางสนามนี้ก็มีรูปแบบที่น่าสนใจมาก ที่เรียกว่า box midfield ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วกลางสนามนี้คือจุดเด็ดเลย เขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่า box midfield คือแทนที่กองกลางจะยืนเรียงกันเป็นเส้นตรงนะ เขาจะสั่งให้ผู้เล่น 4 คน หุบเข้ามายืนอัดกันเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเลย มันเหมือนกับการสร้างกำแพงมนุษย์ขึ้นมากลางสนามทำให้มีผู้เล่นมากกว่าคู่แข่งในโซนนั้น แล้วก็ทำให้คู่แข่งจ่ายบอลทะลุช่องตรงกลางแทบไม่ได้เลยครับ
โห เป็นแท็กติกที่ฉลาดมาก แล้วก็มีอีกเรื่องที่แบบล้ำมาก คือเรื่องที่เขามีทีมงานคอยตัดคลิปส่งลงมาให้ที่ซุ้มม้านั่งเลย คือมันเหมือนเล่นเกม Football Manager ในชีวิตจริงเลยนะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามันเป็นยังไง
นี่คืออาวุธลับของเขาเลยครับ เขามีทีมงานวิเคราะห์คนสนิทชื่อวิกเตอร์ มายาสที่จะนั่งดูเกมจากมุมสูงบนอัฒจันทร์ ซึ่งเป็นมุมมองที่ดีที่สุด พอเห็นจุดที่ต้องแก้ไขปุ๊บ มายาสจะตัดต่อคลิปสั้นๆ พร้อมกับวาดเส้นอธิบายแท็กติกเลย เช่น นายต้องขยับไปทางซ้ายอีก2ก้าวหรือพื้นที่ตรงนี้ว่างอยู่ แล้วส่งไฟล์วิดีโอนั้นลงมาที่ iPad ของทีมงานข้างสนามแบบเรียลไทม์เลย
โห
ทำให้เอเมรี่สามารถเรียกนักเตะมาดูแล้วปรับแผนได้ทันทีระหว่างเกมเลยครับ
สุดยอดมาก นี่คือความหมกมุ่นในมาในเมของจริง เหมือนมีตาที่สามคอยดูภาพรวมให้ตลอดเวลา ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็พาเราไปสู่เส้นทางอาชีพของเขาที่น่าทึ่งมาก แต่มันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลย
ไม่เลยครับ เขาเริ่มต้นจากการเป็นนักเตะที่ไม่ค่อยโดดเด่นนัก แล้วก็แขวนสตั๊ดมาจับงานโค้ช พาทีมอัลเมเรียเลื่อนชั้นสู่ลาลิก้าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ก่อนจะไปคุมวาเลนเซียในช่วงที่สโมสรกำลังถังแตกอย่างหนัก
จำช่วงนั้นได้ที่บาเลนเซียเขาเหมือนต้องทำงานแบบมือมัดไว้ข้างหลังเลย ต้องขายดาวดังของทีมอย่างดาวิดบียา ดาวิดซิลบาออกไป แต่ก็น่าทึ่งมากที่เขายังพาทีมจบอันดับ 3 ได้ถึง 3 ฤดูกาลติดกัน
ใช่ครับ ซึ่งนั่นเป็นการพิสูจน์ฝีมือครั้งแรกว่า เขาเก่งแค่ไหนในการทำงานกับทรัพยากรที่จำกัด แต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้ชื่อของเขาดังไปทั่วยุโรปเลย คือการย้ายไปคุม Sevilla ที่นั่นเขาได้สร้างประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน คือการคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีก 3 สมัยติดต่อกัน
3 สมัยติดเลยทำให้เขากลายเป็นเจ้าพ่อยูโรปาลีกไปเลย
ใช่ครับ โดยปริยายเลย
และด้วยความสำเร็จขนาดนั้น มันก็เป็นใบเบิกทางให้เขาก้าวไปสู่สโมสรที่ใหญ่ขึ้น อย่างปารีสแซงต์แชร์แมงแต่ที่นี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของอีกด้านในเรื่องราวของเขา
ใช่ครับ ที่ PSG แม้เขาจะคว้าแชมป์ในประเทศได้ครบทุกรายการนะ แต่มันกลับถูกกลบด้วยความล้มเหลวครั้งประวัติศาสตร์ในแชมเปี้ยนส์ลีก คือเกมที่บุกไปแพ้บาร์เซโลนา 6-1 ทั้งที่นัดแรกชนะมา 4-0 หรือที่เรียกกันว่าลาเรมงตาดา มันเป็นเหมือนฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนเขาเลย ประกอบกับปัญหาในการจัดการซูเปอร์สตาร์อย่างเนย์มาร์
อืม
ที่ปรัชญาทีมต้องมากกว่าของเขา ไม่สามารถใช้ได้ผลกับนักเตะระดับนี้
สถานการณ์คล้ายๆ กันก็เกิดขึ้นที่ Arsenal อีก แม้จะเริ่มต้นได้ดี แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอด มีปัญหาเรื่องการสื่อสารกับนักเตะ แล้วก็ความขัดแย้งกับผู้เล่นอย่างเมซุตโอซิล ที่เป็นนักเตะสไตล์ศิลปินเดี่ยว ซึ่งไม่เข้ากับระบบที่ต้องการวินัยสูงของเขาเลยทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า หรือจริง ๆ แล้วเขาเก่งแค่กับทีมระดับกลางเท่านั้น
และเขาก็กลับมาลบคำสบประมาณนั้นได้เสมอครับ การพาบียาเรอัลทีมเล็กๆ จากสเปน คว้าแชมป์ยูโรปาลีกสมัยที่ 4 ของตัวเอง ด้วยการเอาชนะแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในรอบชิง และล่าสุดเลยกับการปฏิวัติ Aston Villa จากทีมที่กำลังหนีตกชั้น ให้กลายเป็นทีมที่ได้ไปเล่น UEFA Champions League ในรอบ 41 ปี มันคือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดว่าปรัชญาของเขาได้ผลจริง แค่ต้องอยู่ในที่ที่ถูกต้องเท่านั้นเอง
แล้วความหมกมุ่นในรายละเอียดที่เราพูดถึงตอนแรก มันไม่ได้อยู่แค่บนกระดานแท็กติกนะคะ แต่มันส่งผลโดยตรงถึงนักเตะในสนามเลย นี่คือจุดที่เรียกว่า the Emery Effect หรือการอัปเกรดนักเตะรายบุคคล
ใช่เลยครับ นี่คืออีกหนึ่งความสามารถที่โดดเด่นของเขา ที่ Aston Villa นี่มีตัวอย่างให้เห็นเยอะมาก คนที่ชัดที่สุดเลยคือออลลี่วัตกินส์จากกองหน้าที่ดีคนหนึ่ง ถูกเอเมรี่ปรับปรุงการวิ่งการหาตำแหน่ง จนกลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกไปแล้ว
จริงค่ะ ฟอร์มดีขึ้นมากจริง ๆ แล้วก็มีนักเตะคนอื่น ๆ อีกอย่างเปาตอเรส ที่เขาดึงตัวมาจากเวียเรียลด้วยกันเลย พอมาอยู่ในระบบที่คุ้นเคย ก็กลายเป็นหัวใจในแนวรับของวิลล่าไปทันที
หรือแม้กระทั่งเอนซรีคอนซาที่อยู่กับทีมมานาน ก็ถูกพัฒนาการเล่นขึ้นมาอีกระดับ กลายเป็นกองหลังที่เล่นได้หลากหลายและนิ่งขึ้นมาก วัตคินส์เคยให้สัมภาษณ์ไว้ประโยคหนึ่งซึ่งผมว่ามันสรุปตัวตนของเอเมรี่ได้ดีที่สุด เขาบอกว่า เขาจะบอกคุณเลยว่าต้องเล่นอย่างไร ต้องยืนตรงไหน ต้องวิ่งไปทางไหน และจะดึงฟอร์มที่ดีที่สุดของคุณออกมาได้อย่างไร
โอ้โห นี่คือสิ่งที่สะท้อนความใส่ใจในรายละเอียดของเขาได้อย่างหมดจดเลยนะคะ พอฟังมาทั้งหมดนี้ก็เริ่มเห็นภาพชัดเจนแล้ว Unai Emery คือสถาปนิกทางฟุตบอล ที่เปลี่ยนความหมกมุ่นในรายละเอียดให้กลายเป็นศิลปะแห่งชัยชนะ เขาเป็นนักวางแผนที่ไม่ได้ยึดติดกับรูปแบบเดียว แต่ใช้ข้อมูลนำทาง แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงมาก
และเรื่องราวของเขาก็ตอบคำถามสำคัญที่เราตั้งไว้ตอนแรกได้เป็นอย่างดีเลยครับ ความสำเร็จของเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของสโมสรหรือเงินทุนนะ แต่อยู่ที่การยอมรับในปรัชญาของเขา เขาล้มเหลวกับทีมใหญ่ที่มีซูเปอร์สตาร์ซึ่งมีอีโก้ไม่พร้อมจะปรับตัว แต่กลับสร้างประวัติศาสตร์กับทีมที่นักเตะทุกคนพร้อมจะทำงานหนักและเชื่อมั่นในแผนของเขาแบบ 100%
มันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าในโลกฟุตบอลยุคใหม่ การมีระบบการเล่นที่ชัดเจน และโค้ชที่เก่งกาจในการวางแท็กติก ก็สามารถยกระดับทีมขึ้นมาต่อกรกับทีมยักษ์ใหญ่ได้
ดังนั้นบทสรุปของ Unai Emery อาจจะไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งพอสำหรับทีมใหญ่นะครับ แต่เป็นปรัชญาของเขาต่างหากที่ไม่เข้ากับวัฒนธรรมของทีมเหล่านั้น เขาคือผู้เชี่ยวชาญในการสร้างทีมให้แข็งแกร่งกว่าผลรวมของนักเตะแต่ละคน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมรองบอลต้องการ แต่เป็นสิ่งที่ทีมซูเปอร์สตาร์อาจจะไม่จำเป็นต้องมี
และนี่คือคำถามทิ้งท้ายที่น่าขบคิดค่ะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เรามี เอเมรี่พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นเจ้าแห่งฟุตบอลถ้วยน็อกเอาท์ แต่เขายังไม่เคยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดในลีกใหญ่ๆ อย่างพรีเมียร์ลีกหรือลาลีกาได้สำเร็จเลย คำถามก็คือ สไตล์การทำทีมที่เน้นการรับมือและปรับเปลี่ยนตามคู่ต่อสู้ของเขาเนี่ย จะสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดไปสู่การเป็นแชมป์ในระยะยาวแบบ 38 นัดได้หรือไม่ หรือว่าจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่เขาต้องเติมเต็ม เพื่อก้าวสู่การเป็นผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างสมบูรณ์แบบ คือการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางการควบคุมบางอย่าง เพื่อเปิดทางให้พรสวรรค์ของนักเตะระดับโลกได้เฉิดฉายอย่างเต็มที่